นี่ครับจิ้งหรีดก็ฟักหมดเลยนะครับเนี่ยนะครับ นี่ครับจิ้งหรีดก็ฟักแล้วนะครับขั้นต่อไปก็คือเราจะ ป้องกันไม่ให้จิ้งหรีดออกจากคอกนะครับ จิ้งหรีดตัวเล็กจะออกจากคอกได้นะครับ วิธีการป้องกันก็คือ นะครับนี่มันจะออกตรงนี้นะครับวิธีป้องกันคือเราเอา น้ำมันเก่านะครับ นะครับเท เช็ดนะครับเช็ดตรงขอบ ขอบนี้นะครับ นะครับเพื่อป้องกันไม่ให้จิ้งหรีด ออกนะครับ นะครับ เพราะว่าจิ้งหรีดตัวเล็กเขาสามารถ ที่ออกออกออกไปได้นะครับ นะครับ นี่ นะครับปลาที่ผมจะจะเช็คก่อนนะครับ จิ้งหรีดฟักนะครับจิ้งหรีดฟักแล้วนะครับ นี่ครับแตกตัวเลยครับโอ้แตกตัวได้ดีมากเลยครับ นี่ก็ดูนะครับดูเทนโอ้โห นะครับ แตกตัวนะครับ นี่ แตกตัวโอ้ยน่าพอใจมากเลยครับ เดี๋ยวผมจับให้ดูนะครับ นี่ครับใกล้ๆแล้วโอ้ยแตกตัว สุดยอดเลยครับ นี่นะครับ นี่ นะครับขั้นต่อไป จากต่อไปนี้นะครับ จะจะมีอะไรบ้างนั้นก็ติดตาม ต่อไปเลยนะครับ นะครับ นะครับหลังจากที่จิ้งหรีดฟักแล้วนะครับ นะครับเราควรจะ เอาน้ำมันนะครับน้ำมันพืชเก่านะครับ นะครับเอามาเช็ดขอบนะครับนี่ขอบนี้นะครับ เช็คไปหมดเลยนะครับเช็ดขอบนะครับ เพื่อมาเพื่อไม่ให้จิ้งหรีดออกนะครับเพราะว่าจิ้งหรีดตัวเล็ก สามารถเอ่อออกได้นะครับ นี่ครับเช็ดให้หมดเลยนะครับ ขอบนี้นะครับ ครับ เช็ดให้ทั่วเลยนะครับเพื่อป้องกันไม่ให้จิ้งหรีดออก ออกได้นะครับ นะครับ ซึ่งเอ่อต่อไปเราก็จะตัดกล้วยนะครับ ตัดต้นกล้วยมาให้จิ้งหรีด กินนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้จิ้งหรีดขาดน้ำนะครับ นะครับ ขั้นต่อไปก็เราจะเอาเอ่อตัดกล้วยนะครับ นี่ครับต้นกล้วยนะครับหรือว่าใบตองก็ได้นะครับให้จิ้งหรีดกินนะครับเพื่อป้องกัน ไม่ให้จิ้งหรีดขาดน้ำนะครับ นะครับแต่ตอนนี้ผมก็จะให้จิ้งหรีดฟักก่อนนะครับฟักตัวให้ออกผลให้ก่อนนะครับ ซึ่งผมว่ากะว่าจะพรุ่งนี้เช้าผมก็จะเอาออกนะครับ เพื่อป้องกันไม่ให้จิ้งหรีดแตกไซส์นะครับ นะครับ โอเค นะครับเดี๋ยวผมแค่นี้ก่อนนะครับ